ฮัลโหลกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Play ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา thirty August อีกเช่นเคยค่ะทุกคนในเกม LINE Play นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแต่งตัวอวตารนะคะ ให้เหมือนตัวจริงของเรานั่นเองค่ะ เราจะพยายามนะคะให้มันเหมือนที่สุดนะคะ โดยวันนี้นะคะมีเอ่อเขาเรียกอะไร ref หรือเปล่านะคะในการมีต้นแบบนะคะ ในการที่เป็นเรานี่แหละ แล้วก็เป็นภาพภาพหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่เราใส่วิกผมนะคะ เป็นผมยาวสีดำนะคะ หยักศกนะคะ นิดหน่อยเป็นรอนนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อคอกลมสีแดงนั่นเองทุกคน ก็เราคิดว่ามันก็ไม่น่าจะยากนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะมาลองแต่งดูนะคะ ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนภาพไปเรื่อยจนกว่าเราจะแต่งได้นั่นเองทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราใช้เล็บนี้กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราเป็นคนไทยจริงๆก็สีตาดำตาน้ำตาลอะไรประมาณนี้ทุกคน อ่ะ เราก็จมูกเล็กๆนะคะ ไม่ได้มีดั้งอะไรเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันหน้าประมาณนี้แล้วกันเอาไว้ก่อนนะคะ อ่า ต่อมานะคะเราในในวิกผมเนี่ยมันเป็นผมดำนะคะใส่แก้มก่อนใส่แก้ม ผมดำหน้าม้านะคะ ผมดำหน้าม้าเดี๋ยวเราจะลองหาทรงผมที่มันใกล้เคียงดูนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ตัวนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ แต่ว่ามันมันมีจังไอ้ป้อมๆข้างบนอะ เอ๊ะ อันนี้ถือว่าสั้น อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับเราในอีกรูปแบบหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยนี่ไง เราเจอแล้วผมแคสสีดำพอดีเลยเราเราไปย้อมสีดำไว้เฮ้ยอันนี้อันนี้เข้าอยู่ อันนี้เหมือนอยู่นะ เฮ้ยเกาเท้าท่าเดี๋ยวหาดูก่อนทนหาดูก่อน อันนี้อ่ะ อันนี้ก็อืม ไม่ได้แย่มากนะ ถ้าถ้าเกิดคลิปจบเร็วไปเดี๋ยวเราเอ่อ เอ่อแต่งแต่งเพิ่มเติมกว่านี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นลอนแต่ว่ามันเป็นสีน้ำตาลนะ อืม ที่ยากสุดก็คงจะเป็นเสื้อนี่แหละทุกคน เพราะว่ามัน เสื้อใน LINE Play มันก็นะ สีสันอะไรเงี้ย ก็คือน้องก็เล่นสีสันได้เลยจ้า แต่ว่าไอ้ความแต่งตัวจริงๆคนเราอ่ะ ก็คือส่วนมากก็จะแต่งสีดำใช่ไหม อย่างเราเนี่ยชอบแต่งสีดำนะทุกคน แต่งตัวสีดำเลย เออ แต่เนี้ยคือแบบ หาชุดนี่แหละยากมากเธอ ยากจริง นี่ชุดสีแดงเนี่ยยิ่งไม่ค่อยมีเลย อ๋อ อย่างนี้ต้องฉันต้องไปย้อม ฉันต้องไปย้อมสีเสื้อในภาพนี้ไหม <laughs> จะได้ง่ายๆ ก็เลื่อนทำไปเรื่อยๆเนาะ คอกลมสีแดง อันนี้ก็คอกลมแดงนะ แต่แบบมัน มัน มันไม่ใช่แบบนี้ป่ะ อ๋อคอกลมสีแดง ถ้ามองจากมุมข้างบนนะ อันเนี้ย อันเนี้ยได้เลย อันนี้ได้เลย เออเออเออโอเค มุมข้างล่างก็ ก็ ก็เปลี่ยนให้มัน ให้มันเหมาะแล้วกัน <laughs> จะเป็นรูปแบบนั้นแทนนะคะทุกคน What เพิ่งสังเกตว่ากระโปรงอันนี้มันสูงขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ของการแต่งตามชุดแรกนั่นเองนะทุกคน ก็ส่วนตัวเราว่าเราพยายามแต่งให้เหมือนที่สุดแล้วนะคะ อ่า ก็ถ้าใครคิดว่าเหมือนไม่เหมือนยังไงก็สามารถลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นั่นเองนะทุกคน ใครสามารถแต่งได้เหมือนกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์มาค่ะ แล้วก็ลองแบบแปะช่องทางอะไรอย่างนี้มาได้นะคะ เราอยากรู้ว่าใครแต่งได้เหมือนกว่านี้ไหมนั่นเองนะคะ ก็มีชุดอื่นอีกนะคะ ก็ดูคลิปไปจนจบเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่ชุดเดียวนะคะ ยังไม่ใช่ชุดเดียว มีอีกนะคะทุกคน ต่อมานะคะ เราจะไปที่ลุคลุคต่อไปกันนั่นเองนะทุกคน ลุคนี้เราคิดว่าผม LINE Play เนี่ย อ๋อใกล้เคียงกับเรามากเลยนะคะ เราก็เลยจะ ลองใช้ดู เดี๋ยวดูก่อน มันเป็นผมแกะนะคะ ผมมัดแกะนะคะ ซึ่งปลายเนี่ยมีสีอยู่นะทุกคน เราจะลองหาพวกผมแกะแล้วกันนะคะ ทรงนี้เราไม่เคยทำนะ อืม แต่ก็อยากลองทำเหมือนกัน ก็ใช้เวลาหาสักครู่นะทุกคน แก้มด้วยแก้ม <laughs> เออฉันไม่มีฉันไม่มีไอ้นั่นแมว ตรงนี้น่ารักมาก ผมแกะผมแกะอันนี้ก็ยังไม่ใช่ โอ้ แกะนี่สวยนะ อ่ะเอาจมูกอันนี้นะทุกคน ผมแกะ โอ้ สุดยอด ใช้เป็นสีส้มแล้วกัน โอ้ อันนี้ถือว่าใกล้เคียงมากอยู่พอตัวนะทุกคน แต่ว่าผมเรามันไม่ได้อยากสุกอะเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่าอันนี้ใกล้เคียงมาก ใกล้เคียงสุดๆ ถ้าเกิดว่าเราทำลอนผมไม่เหมือนอันนี้เนี่ย ก็คือแต่งที่หลังจะแต่งตัวตาม LINE Play บ้างดีไหม <laughs> เอางั้นไหม ถ้าใครอยากให้เราแต่งตัวตาม LINE Play บ้างก็เอาลองคอมเมนต์ไว้นะทุกคน เผื่อว่าเราจะทำนะ รอบนี้เราจะให้ LINE Play แต่งตัวตามเราไปก่อนนะคะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า LINE Play เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่แบบไอเทมเยอะมากนะทุกคน เออจะแต่งตามดาราคนไหนนี่คือแบบอาจจะชิลๆสบายๆไปเลยนะคะ ถ้ามีไอเทมครบนะคะทุกคน อาจจะไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ในการแต่งตัวตามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีไอเทมแบบเป็นหมื่นๆชิ้นอะไรเงี้ยนะคะ คงไม่ได้ยากมากนะ อันนี้ก็ผมแกะ ดูก่อน อันนี้ก็แกะ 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 แกะแล้วแกะแล้ว อืม โอเค เราคิดว่าอันนี้นะคะน่าจะเหมาะ ซึ่งในภาพเนี่ยเราใส่เสื้อ เอ่อ สีขาวนะคะ ประมาณนี้ไหม ไม่ ไม่ใช่ จะต้องไปซื้อเสื้อใหม่ไหมเนี่ย
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real, pure and natural love.
จริงจัง
Is made. There was a moment to dance.
ว้าว โคตรจริงจังเลยตอนนี้ หาไม่เจอ ยังไม่เจอ แขนกุดอยู่ไหนก่อน ฉันยังไม่เจอแขนกุดเลยจ้า นี่มันชุดกระโปรงอะไรวะเนี่ย เออสั้นยังไม่เคยเห็น สั้นสุดๆ เฮ้ย นี่ไง เสื้อแขนกุดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว นี่ สองหมื่นแปดนะทุกคน เอ้ย สองพันแปด พูดผิด ไอ้ที่เราใส่มันเป็นออกขาวๆขาวปก ขาวฟ้านะทุกคน เอาชุดนี้ไปแล้วกัน อ่ะ เอาชุดนี้ไปนะ ใช่ปะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูหนึ่งก่อนนะคะ สองพันแปดนะคะทุกคน ถ้าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราไป เอ่อ ไปตามล่าหาเพชรมา มาซื้อชุดก่อนนะคะ สองพันแปดนะ ดู ดูก่อนนะคะ เผื่อมีชุดอื่นอีก เพื่อให้ความเหมือนนะคะ มันเหมือนที่สุดนะคะ เราถึงกับควักเพชรมาจ่ายซื้อไปเลยนะ ว่างก็จะได้แต่งไง แต่งตัวให้เหมือนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยฉันก็แต่งตัวนี้แหละเธอ ใน ในเกมของชีวิตจริงก็แต่งเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย ใช่ นะคะ ประมาณนั้นนะ อืม เหมือนจะหายากจริงๆแหละไอ้เสื้อแขนกุด อ่ะหมดแล้วนะทุกคนตัดภาพตอนที่หาเพชรนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีแค่เจ็ดร้อย โอเคค่ะหลังจากที่เราไปหาเพชรมาได้แล้วนะคะครบตามจำนวนที่ต้องการนะคะเราก็จะมาซื้อชุดที่เราเล็งไว้ค่ะ อ่ะ สองพันแปดร้อย เพชรนะคะจัดไปค่ะแต่ว่าชุดนี้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหน้าตาด้วยนะคะ <laughs> ก็เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราจะใช้แอปแต่งรูปด้วยนั่นเองนะทุกคนก็เลยคิดว่าบางทีหน้าตาเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามแอปก็ได้นะ ในรูปนั้นเราจะแบบ อืมนิดนึงนะ เหมือนไหมไม่รู้ เช็คก่อน ประมาณนี้เหรอ มันเหมือนไหมวะเนี่ย อันนี้เราว่ามันมันก็ใกล้เคียงอยู่นะ <laughs> ป่ะ เออนี้ ประมาณนี้ไหม เออ ประมาณนี้ทุกคนแคปก่อนแล้วว่า แล้วว่านี้แหละเหมือนแหละเหมือนแหละใช่ใช่
Give it to me like.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้บทสรุปเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะแต่งไปสองชุดสองแบบนะคะพยายามให้เหมือนที่สุดแล้วนะทุกคนก็ได้ประมาณนี้นะคะไอ้รูปที่สองนี้มีความไม่เหมือนกันอยู่พอสมควรในเรื่องของทรงผมด้วยนะคะเพราะว่าผมเราไม่ได้ยาวถึงเท้าเหมือนของ LINE Play นะคะแล้วก็เราไม่ได้มีหน้าม้าเหมือนกับผม LINE Play นะคะแต่สีค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะก็เลยหยิบมาใช้นั่นเองนะทุกคน ก็ ชุดก็ถือว่าทุ่มทุนสร้างค่ะ <laughs> ไปเก็บเพชรมาซื้อเลยนั่นเองนะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะทุกคนเราตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ